สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกในรูปแบบมวยไทยที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งยุคนั้นถือว่าเป็นศึก super fight ระหว่างมิสเตอร์โลคิกร็อบกามัน ซึ่งก็เป็นซูเปอร์สตาร์ของโลกในขณะนั้นและก็นักชกขวัญใจชาวฝรั่งเศสในขณะนั้นเช่นกัน ครองศักดิ์ ณ ธีระวงศ์หรือครองศักดิ์ศักดิ์เกษม สำหรับร็อบกามันเชื่อว่าหลายท่านคงจะรู้จักเป็นอย่างดีเขาเป็นนักชกจากกรุงอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ เขาเป็นเพื่อนรักของสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับปัจจุบันเป็นผู้ฝึกสอนมวยไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก เขาเล่าว่าเมื่อสมัยเขาชกคิกบ็อกซิ่งแต่เขามีสามารถพยัคฆ์อรุณเป็นไอดอลร็อบกามันฝึกหัดมวยไทยที่ค่ายศิษย์ยอดธงฝีมือเขาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆและก็สามารถคว้าแชมป์โลกมวยไทยและแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งไม่ต่ำกว่าสิบเส้นสำหรับครองศักดิ์ศักดิ์เกษมนะครับเป็นนักชกจากอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเขาเดินทางไปเป็นครูมวยไทยที่ประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปี ครองศักดิ์จัดได้ว่าเป็นยอดมวยไทยในตำนานคนหนึ่งเลยทีเดียว เขาสามารถเอาชนะแฟนต้าเพชรเมืองตราดมาแล้วชนะสกัดพรทวีมาแล้วสามครั้งชนะสามารถประสานมิตรสี่ครั้งและก็เสมอกับดีเซลน้อยชอธนสุการแบบน่าชนะด้วยซ้ำไป และก็เอาชนะยอดมวยไทยเงินแสนในยุคนั้นนะครับมากมายหลายท่านไม่ว่าจะเป็นช้างเผือกเกียรติทรงฤทธิ์มาประลองสิทธิปตทสวัยน้อยดาวแปดริ้วรักแท้เมืองสุรินทร์อินทรีน้อยสอธนิกุลโอ้โหเยอะแยะบันเถาะ สำหรับการชกในวันนั้นนะครับเกิดขึ้นที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่หกกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน
Un combat de boxe thaï, sachez qu'une musique
เอาก็ต้องขอกล่าว คำว่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับโอ้โห
thaïlandaise bien sûr, mais qui par moments a quelques accents du bidou breton,
รูปหล่อเหลือ เกินนะครับเนาะ ครองศักดิ์ศักดิ์เกษมมันละ นักชกจากบ้านท่าศาลาอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนั่นตัว
accompagne constamment le combat. Et pour nous expliquer la différence entre la boxe thaï et la boxe anglaise que vous suivez régulièrement,
เอาที่ โพหนามานี่ก็คนขอนแก่นด้วยกัน นี่เนี่ย ไอ้หมูแข้งทองแหละผุดผาดน้อยวรวุฒินะครับเนาะ
Antoine Desjardins, un des premiers à avoir
ซึ่งก็เป็น ครูมวยไทยที่
importé la boxe thaï en France, un ancien champion devenu entraîneur maintenant.
กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส คือกันวันเถาะ
Alors Antoine, je
ถ้าจะเล่าตามความ เป็นจริงใน
pense qu'il est temps de faire la différence entre les, les, les deux disciplines.
การชก ครั้งนั้นนะครับเนี่ย ร็อบกามันเนี่ยก็เปรียบเหมือน
Oui, on
ผู้มาเยือนนะ
Euh, oui, une petite précision quand même, euh, ça, ça peut étonner beaucoup de gens quand on annonce le championnat du monde des poids lourds, parce que c'est
เพราะ ยุคนั้น ครองศักดิ์ศัก ดิ์เกษมนี่เป็นขวัญใจของคนฝรั่งเศสวันเถาะ
c'est la fédération thaïlandaise qui, qui et la fédération internationale plutôt qui élabore les règles soixante-quatorze,
แต่ว่าน้ำหนักหกสิบ เจ็ดกิโลกรัม นะครับสำหรับครองศักดิ์นะ
que le, le, la catégorie du poids inférieur est lourd,
ส่วนร็อบกามัน เนี่ยก็เท่าไหร่ล่ะแปดสิบสองกิโลกรัมป๊าด
c'est un mélange d'anglaise et aussi de,
แบกน้ำ หนักสิบห้ากิโลกรัม
de, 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 de coups de pied, de coups de pied.
หรือประมาณสามสิบ
Et on cherche le, le
สามปอนด์
voilà, regardez les,
แต่ก็น่าจะปล่อยน้ำหนักขึ้นมาบ้างนะครับ
les, les gestes effectués par, par, par Krongsak.
เอามาน่ะ เห็นว่านั่นยิ่งไปแล้วนั่นไว้ นี่แหละ สอนเล่ม
Voilà, c'est un rituel pour
เดียวกันนี่แหละอัน บัวเขาเอามายิ่งอยู่
envoyer les mauvais esprits, chasser les mauvais esprits dans le camp,
สุมือนี่ เป็นมวยคนละรุ่นนะครับ นะปกติก็เห็นยอดมวยไทยชกกับฝรั่ง
vers le camp de son adversaire. Alors, le coup de pied et le coup de pied, vous voyez qu'il n'y a pas de protection
ตัวใหญ่นะแต่เขาไม่เป็นมวย
aux jambes, c'est-à-dire les coups de pied sont lancés avec le tibia.
แต่นี่ เป็นฝรั่งระดับซูเปอร์สตาร์ เลยนะครับนะซูเปอร์สตาร์ของโลกนะเนี่ย
Souvent, très souvent avec le tibia. Donc l'entraînement est effectué
รอบกามันเนี่ย ว้าว ตีกันเขาพหาย
beaucoup sur le travail de jambes.
Voilà, Monsieur Couider, qui est un ancien champion de France, un champion d'Europe, donne les dernières recommandations aux deux hommes pour bien rétablir
วันทอง เข้าใจไห ม เอาสันนี่ล่ะ สำหรับ เกียรติประวัติการชกของรอบกามันในการ ชกกับมวยไทยนะครับนะ
les règles à suivre. Et nous assistons donc à ce championnat du monde entre le tenant du titre, Bob Kaman, à droite,
ก็น็อกช้าง เผือกเกียรติทรง ฤทธิ์ น็อกรัก ชาติสอประสาทพร
hollandais,
ชนะสิทธิศักดิ์ต่อ อนุสรณ์
contre son challenger officiel, numéro un en Thaïlande, Krongsak.
ชนะพายัพ เปรมชัยและก็ชนะยอดนักชกจากทั่วโลกมา แล้วมากมาย
Il y a neuf kilos d'écart entre les deux hommes, ceci a son importance.
แต่ว่าน้ำหนักคนละรุ่นเลยนะครับ
L'école européenne, la meilleure d'ailleurs, l'école hollandaise, et là, ils ont lieu en cinq reprises, en cinq reprises.
<laughs> เอา มาเบิ้งผู้น้อยๆเป็นจัง ไดตัว คล่องศักดิ์ศักดิ์ เกษม อันนี้รอบกามัน หมัดหนักนะครับ
Évidemment, les, les trois évidemment, et vous avez immédiatement
อาวุธหนักหน่วงเนี่ย ก็บอกว่าถ้าครองศักดิ์พลาดนี่
un aperçu, une minute
มีโอกาส
permettre de pugilistes de récupérer de leurs efforts.
ตาย
Cherche à s'imposer au niveau du, du ring, cherche à être le patron
เอาก็ เป็นการชกในกติกามวยไทย นะครับ เอาว่าจังไดรอบกามันอาศัยรูป
grâce à sa morphologie, grâce à déjà qui est
ร่างที่ใหญ่กว่ายาง เข้าหาพวกเอาเห็นบอสเตะขานั่นแหละ
Très puissant, un super athlète.
ฉายาคือมิสเตอร์โลคิกนะ
Le championnat du monde de boxe thaï en France.
Voilà,
ครับเนาะ
voilà, l'écart, il faut bien le préciser.
เอานั่น เห็นบ่
Alors, donc l'écart,
เอาโลคิกก็แปลว่าเตะ
pour
ลาง
essayer de combler cet écart au niveau du, du, du poids, à l'avantage du Hollandais,
แต่ว่าสิถึก ใส่กระสร้างกันแหละแต่
euh, on a autorisé des coups de coude au visage euh, à Krongsak, c'est-à-dire au taille.
ว่าบ้านเฮาเอิ้น เตะ ขา <laughs> เอานั่นนะ เอาบ่เตะซ้ำเอาแต่ แรงปะทะนี่
Ils ont précisé que les, les, les Thaïlandais sont beaucoup plus à l'aise en avec le travail des coups de coude et des coups de, et des coups de
เป็นรอง แน่นอนว่าเถอะเนี่ย ทั้ง ล่ำหนาบึก เลยแล้วก็สูงกว่าอีกเนาะ
pratiqués.
โอ้ยเอานั่นเห็นว่าถีบเขาหน้าท้อง ว่าจังไหนไถหน้าบ่เอาเมื่อก่อนไถนาได้นะครับเอาขวดนะ <laughs> วานหมดแดงอยู่สร้างเอารถห้าขวบ
Enchaîné.
<laughs> เอาเตะขานะครับเนาะดังโป้งล่างไป
Oui, c'est ça, c'est typiquement le, le travail de, de Krongsak que je, je connais très bien pour avoir vu combattre plusieurs projeter son adversaire très fréquemment.
เนาะ เอาเตะขาอีกครั้ง หนึ่ง เอาแต่ กองเชียร์เนี่ย กองเชียร์ทั้งหมดนี่เชียร์ครองศักดิ์นะครับโอ้โหโดนมัดแล้วที่นี่เฮ้ยว่าจังไร
C'est tout à fait normal. Oh là, une série, je
Regardez la frappe.
เอากรรมการ
pense qu'il a que Krongsak quand même a été bien
Oui.
เอากรรมการ
sonné
Ah oui, il a perdu le
cette série.
เอา
protège-dents et il doit avoir,
ฟันยางร่วงเอาฟันยางร่วงนะครับ มา ดู
doit avoir du mal à digérer cette série.
ดูกรรมการกระท้วงเวลาดิ
Hein. Oui.
Oui, là, là je crois qu'il a été quand même
<laughs> บอกแบบว่าเข่า ขัง
Oui, oui, je ne suis pas certain qu'il soit tout
bien sonné.
เนี่ย
à fait, tout à fait, tout à fait
อ๋อ เมื่อกี้นี่เซ่อเลยนะครับ ซึมเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
mais il vraiment le flottement.
โอ้โห
Voilà, là je crois que
เอาเป็นมวยหมัดหนัก นะแถมยังรุ่นใหญ่กว่าอีกต่างหากนั่นนะเห็นว่าเตะขา
l'Hollandais a effectué son, son pressing là. Voilà. Un très bonne assise au niveau de l'anglaise.
เอา ครองศักดิ์ เอานั่น เว้ย
Voilà, toute la puissance et tout l'avantage du poids.
เตะขาผสวนกันก็ ล่มรถแล้ว
Un championnat du monde de sens.
ตีกับผู้ใหญ่ไหม เนาะ
Bien entendu, vous l'avez remarqué, bon, les, les boxeurs thaï sont pieds nus et
มาแล่ว่าจะเอา ลูกไหนมาสู่กับรอบได้
fort de jouer avec les pieds.
วันเถาพวนเห็น
Cela paraît.
ว่ารอบ
Travail de, de la frappe avec les tibias sont...
รอบเตะขาแหละโอ้โห เตะขาต้อยนะครับเนาะเตะขาฝรั่งเนี่ยรูปร่างเท่ากันนี่หักมาแล้วเนี่ย แต่นี่เตะขาคนผู้น้อยๆเนี่ยล่องเบื้องเปียง เอานั่นฟันศอกอีกตั้งหาก
Ah, regarde,
เอานี่ตีศอก ได้เนาะครับเนาะ
tout suivi d'un coup de coude de, de Le contraire de Krongsak,
เอาพวดนะเห็นว่าคล้องศักดิ์เตะใส่ เอาครองศักดิ์นี่ชนมาแล้วทุกรูปแบบนะครับเนอะ เอาทั้งมวยปล้ำทั้งคิกบ็อกซิ่งนี่ทั้งสิบสองยกก็ชกมาแล้ว แต่ไม่เคยแพ้ฝรั่งเอาล่องเบิ้ง เนี่ย ประเภทแรดเรียกปานแล้วเว้ยพวน ไว้คนขอนแก่นทนคืออย่างนี้ไหม เอาน่ะเห็นบ่ว่าตีไส้บ่ถือ รอบเอารอบเตะขาเอาโดนเข้า เนี่ย เอา ปั้มกันนะว่าจังไหนปั้ม แต่ปล้ำก็น่าจะเป็นรองเขาเอาแน่เห็นบ่ ไว้อาศัยเหลี่ยมมันตัวเนี่ย เอา เอาพวนโอ้โห ผู้น้อยย่นผู้ใหญ่ลงเลยที่นี่ <laughs> ใจให้เรารอบว่าจังไหนรอบ เอาแท่งเข้าดักนั่นเอารอบฟันศอกนะครับเนาะ เอานั่นจ้วงด้วยไส้ตัว
Concurrence de la boxe anglaise puisqu'il y a une réunion à Coubertin.
เอา เอาเมิดยกที่สองแล้วครับเนาะ เพราะว่าตัดโฮมกันนั่นแหละยกหนึ่งยกสอง เอามาแล่ยกที่สาม
Troisième reprise de ce championnat du monde donc.
เอากรรมการก็บ่มีหยังน่าสนใจหรอก ข้างบนดกดำข้างล่างเข้าดก <laughs> เอาว่าจังไหนแลกเตะขาเหรอเอาปวดเอาระวังเนี่ย ฝรั่งเขาบอกเนี่ยถ้าโดนจังๆนี่มีโอกาสตายโอกาสคอหักเนี่ยเห็นว่า
Trop direct encore de
เอาเตี้ยก็เขาละจ้อยก็เขาไม่เนาะเอามาจากไหนแท่งเขาอ่อนตัวคล้องศักดิ์ณธีระวงศ์หรือคล้องศักดิ์ศักดิ์เกษมเอาโดนเขาเตะขาโอ้โห โดนเตะขาเนาะครับเนาะ ขากันน้อยก็ไม่เนาะเนี่ยเว้ยเตะขาต่อยแต่ละบาท แต่ประเภททนทานเนี่ยลองเบิ่งกันแล้ว
Ouais, le coude.
ถ้าดีเส้นน้อยก็เจอศอกแตกมาแล้วหกเข็มไหมเนาะเจอศอกคล่องซักนี่แล้ว สูงเท่าไหร่ดีเซลน้อยอ้าวปั๊มลงไปเห็นบ่อีกแล้ว เอาตอนนั้นอายุยี่สิบห้าปีนะครับครองศักดิ์นะ รบกับมันยี่สิบแปดนั่นแหละ
Très étonnant.
เอายี่สิบห้าปีนี่ก็เป็นครูมวยแล้วนะเนี่ย
Mais pour, pour les gens qui
ที่ธรรมดาเลยเนี่ยคนฝรั่งนี่รู้จักหมดแล้วฝรั่งเศสนี่เอาเห็นบ่นั่น
toute la puissance,
ไปหักเขาเจ้าของลมเหรอเฮ้อ อ้าว ถือผู้ใหญ่ทับแล้วบัดนี้ ว่าจากนี้รอบ เอาคร่องสักฟันศอกกันตัว ลองเบิ่งผู้น้อยก็กัดตีศอกลดแล้วเอาเตะขา <laughs> บ่สะเทือนเนาะครับเนาะ
Il cherche à imposer au niveau de son allonge.
เอาลองเบิ่ง เอาการออกอาวุธนี่ไม่เสียเปรียบนะครับนะครองศักดิ์นี่เริ่มได้เหมือนกันนะ
Très très vite.
แต่จะแพ้ความหนักหน่วงนี่
Thaïlandais a accepté tout ça.
เอากรรมการก็ต้องหักคะแนนความหนักหน่วงไปเนาะ เอาเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ได้พุ่นโอ้โหตีเขาหน้าท้อง ดังบึ้มเลยพี่น้อง เอาก็ต่อยรักชาติสอประสาทพรหมัดเดียวจอดมาแล้วนะ ต่อยท้องเนี่ยไอ้สำหรับรบกำมันอันนั้นเห็นว่าเตะขาเอาเตะขาอีกแล้วโอ้โหเอาจ้วงด้วยหมัดโอ้โห ตีเป็นตะไตนะครับเอาเจอศอกเห็นว่า บนสีดังโป้งล่างอยู่ตี เออ
Pour l'adversaire qui
ยังมาไทยอย่างไทยคนหัวล้านให้เบิ่งเนาะเอากามันเตะเขาหน้าท้องข้องซักเตะขากามันเตะดากเนาะครับเนาะเอากามันขยับเข้าหาเอาล้วงด้วยหมัดเอาว่าจังไดเอาผลักออกไปตัวเอา
n'ont pas l'élan.
เอามาถึงนาทีนี้นะโอ้โหยัง ดูไม่ออกเนาะครับเนาะ
Voilà, une partie de la salle.
เอานี่โอ้โหหมัดแรกกับ เตะเนาะ
Spectateurs avertis pour la plupart.
ระวังเขาสวนการข้อโดยกลมลงไปตีท้องเขาพูดหน่อยๆเอานั่นเอาแต่ความหนักหน่วงอยู่ที่กามันแน่นอนเอาแท่งเข้าแลกกับหมัดนะครับเนาะ แต่หมดไม่เป็นนะครับนะสิบสองยกก็ชกมาแล้วนะครองศักดิ์เนี่ย
Très belle réaction encore du Thaïlandais.
เป็นนักชกที่เหนื่อยยากมันเถาะนี่เห็นว่าล็อกมาแล้วนี่ เว้ยยันตะกามันน่ะแล้วสิเมียก็เอานั่นเตะขาโอ้โห เอาโดนมัดสวนนะครับนะแต่กรรมการบอกว่าเสียหลักกัน
Faucher la,
ด้วย
la jambe d'appui du Hollandais.
เลยบ่นับเอามาตั้งไหนถือเตะขานะโอ้โห คล้องศักดิ์เอาถือเตะเขาบักเอลอีกครั้ง หนึ่ง
Coup de pied paré par le gant.
เอานักชกจากหนองเลี่ยขอนแก่น
Bloqué, des coups, voilà, des coups qui sont bloqués au niveau de, de, de la frappe, au niveau de coups de pied circulaires dans les jambes.
เอานั่น ลองเบิ่งกันแหละ เอาเตะขาโอ้ยโงยต่ำเลยพี่น้องเอ้ย
Super balayage. Belle façon, hein.
Super
เอาใจให้แล้ว ดังปึ้งแล้วเอานั่นอะเตะขาอีกครั้งหนึ่งเอาคล้องสักเตะขานะเห็นบ่
Un super fauchage bien élégant.
ลองเบิ่งที เอาถ้าเป็นมวยไทยที่ประเทศไทยนี่เริ่มเป็นต่อนะครับเนี่ย
Un contre
Très très
เนี่ย
au visage, très très joli.
garde
เริ่มถอยออกมาคุ้มเซิงแล้วเอาเนี่ยเออ
Vu que dans cette reprise, le Hollandais est parti très très fort, très très vite.
ว่ายังไงกันเด้อ เนี่ย เอาหัก เอา
Faut comprendre qu'il y a une baisse de régime.
เอาผู้น้อยหักผู้ใหญ่นะครับเนาะเอา เอาแต่เหลี่ยมเขาเนี่ยโอ้ โห
Surtout que malgré son poids, je répète encore une fois, il
ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวสำหรับข้อง
faut bien le préciser quand même,
สัก เอาว่าจัง ไดกามันกา
l'écart de poids qu'il y a.
มันจ้วงด้วยมัด
Le Hollandais cherche quand même les proches de frappe, le Thaïlandais, pardon, cherche quand même les proches de frappe.
ขวมัดไส้บ่โดน เอา ขยับของเอาตายแล้วโอ้โหลูกนี้นะครับเนาะ เว้ยสันถือกับหูดังง่ายไปยุ่งงอนต่อเท่าไหร่เอา ว้าวแยกขโมยเอามานะเอากรรมการแยกออกมาเอานั่นเป็นเดินจังน้อย
Voilà, fin d'une quatrième reprise
<laughs> โอ้ ย ห้าขวเอานั่น
où les actions, les actions du challenger, c'est-à-dire du Thaïlandais, sont en train de remonter.
ว่าเดิน แสกกลางด้วยลืมเบิ่งหากิน เลย เอาหมดยก แล้วเนาะครับเนาะนี่เป็นการหมดยกที่สี่นะครับ
Comme son habitude, Kaman va chercher à rentrer, cherche à enchaîner
เอาต่อไปยก สุดท้ายเอาว่ายังไง เอาเราอาวุธเราก็ไม่แพ้นะแต่แพ้ความหนักหน่วงเอาแต่เราก็ได้เสียงเชียร์นะครับเนาะ
et cherche à s'imposer.
เฮ็ดหยังก็ได้เสียงเชียร์หรอไหม เสียงเชียร์นี่หลอกกรรมการได้ดิ <laughs> เอา เอานั่นเห็นบ่เนี่ยว้ายยก ห้า
Le balayage magnifique.
เอายกห้าเนี่ยถ้า มวยสูสีมาโดนอย่างนี้
Très joli contre,
ก็
très joli contre en coup de pied circulaire dans la
ประเทศไทยก็ห้าหนึ่งแล้วเนี่ย เอาเตะซ้ายเขาบักแอวแท่งเขาเอา ข้าจอรอไว้ นั่น เอานั่นเห็นบ่ <laughs> เอา
Je pense bien ça se précise un petit peu sur ce que je vous ai dit juste avant le, le début de ce round.
ว่ามันขึ้น สิบหนึ่งละติจะเป็นบ้านเฮา ถ้าดูแบบสากลนี่ก็น่าจะ
Kaman perd un petit peu le,
น่าจะยังเป็นรองเขานะครับนะ
le, le, Le rythme des, des, des combats en cinq rounds
แต่ถ้าดู แบบชั้นเชิง หลักเหลี่ยมเนี่ยก็บ้านเราเนี่ยเราเป็นต่อแน่นอน
de, de, de trois minutes.
เอารับต่อยขวานตัว เอาลองเบิ้งเอานั่นโอ้โห
Il se fait prendre encore.
บ้านเขาโยนฟอนเขาหา ขวาตกปอกเลยพี่น้อง
En coup de pied direct.
เอานี่จุกนะครับเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ย
Maintenant, il
บ้านเราเนี่ยถีบน็อกมาแล้วนะ
cherche à neutraliser, à garder sa distance.
แต่ครองศักดิ์นี่โอ้โหเนี่ยเอาเมื่อกี้ก็โดนต่อยเข้าลำตัวเต็มๆนะ เอาบ่แม่นเอาเหล็กที่มาเฮ็ดกระดูก เอานั่นเห็นบ่ตีเข้าตัว เอา
Thaïlandais du genou.
เอาว่ายังไงกามันเอา รู้สึกว่าจะเป็นช่วงปลายยกนะครับเนาะเอาถ้าบ้านเราเนี่ยก็ต่อขาดเหมือนกันนะ
Ah, là, il
ถ้าดูตามรูปชั้นเชิงลีลาหลัก เหลี่ยม
Là, oui, là, là, s'il si, monte la hauteur du visage avec
วันทอง เอานั่นเห็นบ่เป็นเดินเดิน
j'ai peur qu'il n'y ait pas tout à fait la distance voulue.
เอาเตะขาน แล้วเอาลองดู เนี่ยเอาจ้วงเขาลำตัวเอานี่เตะซ้ายคืนเหมือนกันเอาโดนเตะขาอีกแล้ว เอานั่น แต่ยกแรกนี่โดนหมัดเขาเกือบน็อกนะครับนะโอ้โหเต็มเต็มนะ
Cette fois, ça n'a pas pris.
คางหินเหลือเกินวันเถาะ เอานั่นง่ายนาแล้ว กรรมการ เอา ล็อกเอลแล้ว วันเท่ากับปิดกล้องท่านละ
Trouvé quand même.
ล็อกเอล เอานั่น เนี่ยเห็นบ่ เอา ว้าวแยกทำไม เอาเมดยกสุดท้าย <laughs> เอามาดูผลการให้คะแนนนะครับเนาะ เอานั่น <laughs> เอารบกามันไม่พอใจ เอาแพ้ครองศักดิ์ศักดิ์เกษมนะครับ และต่อมานะครับในยุคปัจจุบันรบกามันก็มีโอกาสเดินทางไปที่ฝรั่งเศส และเขาก็ ไปตามหา
Bon allant, là. Viens, Pascal.
ครองศักดิ์ ศักดิ์เกษมนะครับ
Allez, on y va, c'est parti. Ici,
เอา ฟังเป็นภาษาฝรั่งบัดนี้
Je, je peux? Ouais. Bonjour. J'ai ramené un petit peu de monde, là. J'ai ramené du monde. Il y a du monde. Il y a du monde.
สบายดีครับสบายดี Merci beaucoup.
Good old friends. We lovely beat the crap out of each other.
You are welcome. เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว สามารถกลับไปแล้วสามารถ
ไปแล้วเหรอ
ไม่ไปไปกินข้าวแล้ว
Hein? Ah ouais, il est en forme. Hein.
พรุ่งนี้
Ah bah attends, attends, c'est le grand Rob, quoi. Le grand Rob. En personne.
Oh,
La légende. In- inaccessible, inapprochable. Là, il est grave. Ça fait un truc de malade, ça. Ah, il y a de l'émotion, ouais. Ah, je vois tes yeux, ça fait plaisir. Hein. Tes yeux brillent, là. <laughs>
อยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนตอนนี้อะอยู่ที่เอ่ออยู่ที่ไหน
Eh? อ๋อทุกประเทศอยู่อเมริกาอยู่ฮอลแลนด์อยู่อิตาลีอยู่
ฮอลแลนด์ เอ่ออเมริกา yes it อ๋อทุกประเทศ
สอนนิดหน่อยแล้วก็
อ่าตรงนี้เออ
ไปเต้น สนุก
โอเค
สนุกสนุก
thank you thank you hello thank you thank you
Pardon. Ça fait plaisir. Eh, il est venu d'Amsterdam pour, euh, pour le gala. Hein. Il est venu en bagnole tout à l'heure avec, sa, avec, sa, avec, sa- avec son fils et, euh, et la copine de sa fille, de, c'est vrai, pour venir voir le gala, pour venir voir son sac, sa
ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ จากท้าวกาดำ